3 2 1
เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ดิฉันนางสาวภัคจิรา ตรีพันธ์ ผู้เข้าสอบลำดับที่ 8 เลขประจำตัวสอบ 089020024 สาขาวิชาภาษาไทย ขอเสนอไฟล์วีดิทัศน์ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อใช้ประเมินภาคคความเหมาะสมกับตำแหน่งวิชาชีพ และการปฏิบัติงานในสถานศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย ปีพุทธศักราช 2566 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา แผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่อง ภูมิใจมรดกโลก แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 9 เรื่องคำควบกล้ำแท้ ในส่วนของขั้นนำนะคะ นักเรียนจะทำกิจกรรมเปิดแผ่นป้ายทายคำค่ะ โดยนักเรียนจะต้องเลือกแผ่นป้ายที่นักเรียนชอบนะคะ หลังจากนั้นครูก็จะเปิดแผ่นป้าย และให้นักเรียนตอบคำถามจากแผ่นป้ายนั้นๆค่ะ ครูจะเขียนคำตอบบนกระดาน และให้นักเรียนสังเกตคำที่ครูขีดเส้นใต้ โดยครูจะขีดเส้นใต้คำควบกล้ำรอเรือ ลอลิง และวอแหวนค่ะ หลังจากที่นักเรียนอ่านออกเสียงแล้ว ครูจะอธิบายเพิ่มเติมว่า พยัญชนะที่ครูขีดเส้นใต้ คือพยัญชนะที่ควบกล้ำด้วยรอเรือ ลอลิง และวอแหวน ประสมสระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงจึงอ่านออกเสียงควบกล้ำกันค่ะสำหรับขั้นสอน ครูแบ่งกลุ่มให้นักเรียนโดยใช้โปรแกรมออนไลน์ Stopwatch หลังจากนั้นให้ตัวแทนในแต่ละกลุ่มออกมารับบัตรคำจากครู และครูอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำควบกล้ำโดยใช้สื่อ Canva หลังจากนั้นนักเรียนทำกิจกรรมค้นหาคำควบกล้ำ โดยครูจะแจกกระดาษทั้งหมด 15 แผ่นให้ในแต่ละกลุ่ม หลังจากนั้นให้นักเรียนช่วยกันค้นหาคำควบกล้ำ ซึ่งประกอบไปด้วยคำควบกล้ำรอเรือ คำควบกล้ำลอลิง และคำควบกล้ำวอแหวน อย่างละ 5 คำ ครูกำหนดเวลาในการทำกิจกรรมประมาณ 15 นาที หลังจากที่หมดเวลาแล้วให้นักเรียนที่เป็นตัวแทนของกลุ่ม 3 คนออกมานำเสนอ และนำอ่านให้เพื่อนๆอ่านตามค่ะ
แนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภรากรบุญรักษ์ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบรรณธรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภกรนิแก้วครับ
วันนี้จะออกมานำเสนอคำควบกล้ำวอแหวน ความ
ความ อ่านตามด้วยค่ะ อ่านตามเพื่อนด้วย
ความ
ลอลิง
หนึ่งรู้ สองกล้าม กล้าม สามปลูก ปลูก สี่ปลา ปลา
ในส่วนสุดท้ายขั้นสรุป นักเรียนและครูจะร่วมกันสรุปร่วมกันเรื่องคำควบกล้ำโดยครูจะตั้งคำถามกระตุ้นความคิดนักเรียนค่ะ
เป็นยังไง ใช้ตัวเดียวกันไหม เวลาอ่าน ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
หลังจากนั้นครูจะให้นักเรียนทำใบงานเรื่องคำควบกล้ำเป็นการบ้านและส่งครูในคาบถัดไปค่ะ
เวลาอ่านออกเสียงก็ต้องอ่านออกเสียงเป็นยังไง ควบ อ่านออกเสียงพ้องกันนะคะ นี่เรียกว่าคำควบกล้ำแท้ ต่อไป ยกตัวอย่างเมื่อกี้เราดูไปแล้วใช่ไหมของเพื่อนที่ออกมาอ่านจากในบัตรคำต่างๆ ให้นักเรียนยกตัวอย่างคำควบกล้ำที่อยู่ในห้องเรียน กลุ่มละหนึ่งคำ ยกตัวอย่างมาอยู่ในห้องเรียนนี่แหละ เราดูเลย กระดานกลุ่มที่สอง ตอบกระดานแล้ว ต่อไป กลุ่มที่สามโอเคครับ กลุ่มที่สามตอบกระดานถูกต้องไหม ถูกต้องไหม มั่นใจเลย ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง คำว่ากระดานถูกต้องไหม ถูก เพราะว่าอะไรคะ
มีกอไก่กับรอเรืออยู่ใน
กอไก่กับรอเรือก็คือคำควบกล้ำรอเรือนั่นเอง อย่าลืมไปทบทวนคำควบกล้ำแท้นะคะ และ ครูมอบหมายการบ้านให้นะคะ เป็นใบงานส่งในคาบถัดไปนะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในการประเมินภาค ค ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงาในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ